ครับเอาแบตเตอรี่ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปจ่ายไฟให้กับปั๊มน้ำเห็นไหมมันมีปลั๊กไฟบ้านอยู่ตรงนี้เราเอาไปเสียบปลั๊กสามตาไปต่อเข้ากับทีวีพัดลมกรณีที่เราไปทำไร่ทำนาในภาคการเกษตรเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเรานอนเถียงนาเลยนะใช้แอปสั่งการด้วยมือถือได้ด้วย
เพื่อนๆครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่หมีโซล่าเซลล์ได้แวะมาเยี่ยมชมรถไฟฟ้าของ บีลีฟ โซล่าเทค ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
ทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์นะครับก็อยู่กับน้องบีนะครับที่ บีลีฟ โซล่าเทค ครับทุกคนครับน้องบีครับอันนี้คือรถอะไรครับ
รถไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ครับผม
รถไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่เน้นใช้ในภาคการเกษตรใช่ไหมครับก็มีสองคันนะวันนี้นะคันนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวใช่ไหม
ใช่
นะครับคันนี้กี่แผงครับ
คันนี้หกแผงครับ
คันนี้หกแผงนะทุกคนนี่หกแผงเลยคันนี้เนี่ยถ้าวิ่งนะครับชาร์จเต็มเนี่ยวิ่งได้ประมาณกี่กิโลนะ
ห้าสิบกิโลเมตร
ห้าสิบกิโลเมตรแล้วคันนี้ล่ะครับ ห้าสิบกิโลเมตรเท่ากันนะทุกคนนี่ก็คือชาร์จครั้งเดียววิ่งได้ห้าสิบกิโลเมตรแล้วระยะเวลาในการชาร์จที่แผงโซลาร์เซลล์ประมาณกี่ชั่วโมงครับน้องบี
ห้าชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมงอ่าโอเคเดี๋ยววันนี้ขับให้ดูทุกคนมาน้องบีครับเดี๋ยวโชว์กันนะครับพี่หมีจะนั่งตรงนี้เป็นเพื่อนไป ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
ขับขับเลยขับเลยอ่า อ่าไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับถอยหลังได้ด้วยอ่าถอยหลังได้ด้วย นะครับอ่ะที่เจ๋งไปกว่านั้นนะทุกคนนอกจากว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้ในภาคการเกษตรแล้วเนี่ยข้อดีข้อหนึ่งเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันครับเอาแบตเตอรี่ในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปจ่ายไฟให้กับปั๊มน้ำได้ด้วย นะครับหรือตรงนี้ครับทุกคนมามาดูตรงนี้กัน นะครับตรงนี้ น้องบีตรงนี้ตรงนี้มีอินเวอร์เตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นอินเวอร์เตอร์แปลงไฟครับ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวดูใกล้ๆมามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่นี่อันนี้ก็คือเป็นชุด off grid เห็นไหมมันมีปลั๊กไฟบ้านอยู่ตรงนี้เราเอาไปเสียบปลั๊กสามตาไปต่อเข้ากับทีวีพัดลมกรณีที่เราไปทำไร่ทำนาในภาคการเกษตรเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเรานอนเถียงนาเลยนะถ้าเรานอนเถียงนาเนี่ยอ่ะกลัวร้อนไม่ต้องกลัวร้อนเดี๋ยวเราเอาปลั๊กไฟบ้านมาเสียบตรงนี้เลยไปต่อเข้าพัดลมได้เดี๋ยวน้องบีเปิดหลอดไฟให้ดูอ่ะทุกคนดูนี่มีหลอดไฟด้วย เห็นไหมครับแล้วก็มีกล้อง มีกล้องด้วย เปิดปั๊มน้ำได้ไหม ครับเดี๋ยวโชว์ปั๊มน้ำด้วยนะอ่าทุกคนดู นะครับใช้มอไซค์ไฟฟ้าแหละมอไซค์พลังงานแสงอาทิตย์อะไรเปิดปั๊ม อ่าโอ้โหสุดยอดมากน้องบีมา นี่ครับใช้แอปสั่งการด้วยมือถือได้ด้วยนี่ก็เป็นผลงานฝีมือของคนไทยนะใครสนใจรายละเอียดเดี๋ยวมาติดต่อสอบถามรายละเอียดทางเทคนิคได้สเปครถเป็นไงราคาเท่าไหร่นะครับที่ บีลีฟ โซล่าเทค ใช่ไหมครับ
ใช่
นะครับแล้วก็